ตอนนี้เราอยู่กันที่ Osaka ครับ
กูเป็นไรอ่ะ
นะครับ
ตัดต่อร่วมไง
เป็นคือพนักงานของเรา
โห เห็นใต้ตาเหมือนเลยนะ อะไรนะ
คนตัดต่อนะครับ มันต้องเป็นคนพูดดำเนินเรื่องเว้ย อันนี้ตัวเฮียอะไรเนี่ย
พูดแบบแจ็คสมวยก็กล้องหน้าก็ถ่ายว่า
วันนี้เรามาซื้อสีนะครับ ไปทาลำโพงนะครับ
ไอ้สัตว์กล่องเฮียนี่
ของพวก
ลำโพงสีตกนะครับ
กล่องนี้มันบาดมือ
ทองมุกอะมึง
ต้องซื้อมาแล้วแหละ
เดี๋ยวเราเจอกันที่รถเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ลงลิฟต์กัน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่
Market Village เรามากันกี่คนครับ
มากัน7คนนะครับ7คน
อันนี้คนแรกครับ ดิวคี้ ไม่พลาด สวัสดีครับ
ได้ไม่ล้างตู
วันนี้
ขอดูดบ้อง
อีสานสีเขียวไปด้วยนะ
ผมเชียร์สุดหล่อ พ่อรวย
หล่อ all the time handsome all the time handsome all the time and handsome every
อาร์มหล่อสุด สุดหล่อ
อันนี้เลยครับ
แพทครับแพทบาร์เบอร์
อันนี้ใครบ้านไผ่ครับบ้านไผ่
เรากำลังลงลิฟต์ไปชั้นใต้ดินนะครับ
ใน TikTok วันนี้นะเรามาหาสาระกันนะครับแล้วเพื่อนผมมันมาหาสาหร่ายนะครับ
เนี่ย จริง แต่ไม่รู้ใช้ทำที่อะไรเหมือนกัน K2ก็เหมือนแบบคล้ายๆแต่เป็นของภาษาจีน
อร่อยไหม
ภาษาจีนกูก็ มึงแต่ว่ามันน่าสนใจมาก
อันนั้นเล่มไหนเล่มไหน เล่มที่
ไม่ใช่ของคุณดิวไม่ใช่ เราจะเก่งอังกฤษไปด้วยกัน อีก5 ปีข้างหน้าเราจะแบบว่าทุกคนไปต่างประเทศแล้วกลับมา ทุกคนไปต่างประเทศแล้วกลับมา
เห็นในคอมาไอ้เหี้ยแม่งไป